ถือไว้ ถือไว้
ครับ
ครับ
ถือไว้เนาะ
ครับ เดี๋ยวเข้ากล้องก่อน เอาไว้ใกล้ ครับ กราบสวัสดีครับ แฟนๆ ช่องยูทูบ ผอ.เผิ่ง คนอนามัยหัวใจเกินร้อยนะครับ พบกันอีกเช่นเดิมนะครับ มื้อนี้แดดร่มลมตกนะครับ มีแขกมายามนะครับ มาติดตามเบิ่งเรื่องของการปลูกเห็ดตับเต่านะครับ มื้อนี้คุณพ่ออร่าม แสงตันชัยนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งกล้องพ่อ ครับ เดี๋ยวเบิ่งกล้องนะครับ นี่เป็นประธานสภา อบต. ยางท่าแจ้งนะครับ ได้ยินข่าวจากไสคุณพ่อ
โอ้ ได้ยินข่าวจากทางสมาชิกเป็นไลน์
อบต.
ในไลน์
ลงไลน์ ลงเฟซบุ๊ก
ครับ ลง
ลงเฟซบุ๊ก เลยอยากมาเบิ่งของจริง
เลยเห็นแล้วว่า ห่วย จังได๋เดี๋ยวก็ต้องไปเบิ่งตั๊ว
แม่นอีหลีบ่เนาะ ผอ.เผิ่งว่าติ
แม่นบ่
เอามาครับ ตีครับ บาดนี้
ได้ยินได้
ช่างตีดวงเด่นนะครับ เป็นคนเป็นมือกล้องให้บาดนี้ เอาไปทางพุ้น ดวงเด่นบาดนี้ ไปทางพุ้นเลยบาดนี้ ผอ.เผิ่งสิจัดการเองนะครับ เอาไปนะครับ คุณพ่อครับ อันนี้คือมันแก้วญี่ปุ่นนะครับเด้อพ่อ ที่เหลียวเห็นนี่เด้อ
ครับเนี่ย
ครับ แม่นทั้งหมดเลยนะครับ นำไปปลูกอยู่แถวขาโคกครับ ไปเชิญครับคุณพ่อครับ
ครับ
ครับ เอ้า ดวงเด่นนะครับ ช่างตีนั่นเองนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาเข้ากล้องกับคุณพ่ออร่าม แสงตันชัยนะครับ ซื้ออยู่ในยูทูบ ผอ.เผิ่งนะครับ
ครับ
พ่ออร่ามครับ นั่นเห็นบ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
โอ้นครับ นั่นเห็นบ่ ขึ้นป้ายลางจางมันไป มาเฮา
อันนี้เป็นหยัง
อันนี้เดี๋ยวครับนี่
นี่เป็นคือเฮ็ดเป็น
อันนี้แปลงนี่นะครับ เป็นแปลงปลูก อันนี้สโหนครับนี่
โอ้
คืออยากเฮ็ดแปลงใกล้ๆ ไปถ่ากับพี่น้องที่อยู่มาเดินทางมาเบิ่งแล้ว อยากเบิ่งเห็ดเผิ่งอยู่รอนี่นะครับ ลงเชื้อไว้แล้ว มีแต่รอถ่ามุ่นขึ้นมา
ครับ
นะครับ สโหนอัดเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณพ่อ
เอาเบิ่งกว่าดินคือบ่แม่นดินแถว
ดินนี่เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ จากแหล่งที่เพิ่นขุดออกมาจากหนองสาธารณะนะครับ เพิ่นเอามาถิ่มไว้ พ่อเผิ่งก็เลยขอเพิ่นนะครับ บ่เห็นคนดอกเลยขอเพิ่น <laughs> เอามาปลูกครับ เชิญครับ ทางพี่ครับ คุณพ่อครับ ครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ของสวนเห็ดตับเต่าของพ่อเผิ่งนะครับ หลายท่านนะครับที่เดินทางมานะครับ ให้เกียรติมาติดตามเบิ่งความก้าวหน้าว่าแม่นอีหลีบ่นะครับ โดยเฉพาะท่านประธานสภาท่านอร่าม แสงตันชัยนะครับ
ครับ
เห็นทางเฟซบุ๊กของลูกน้องนะครับ ไปครับพ่อครับ สิพาเดินไปป่าเห็ดเผิ่งครับ บ่ไกลนะครับ เพิ่นมาผู้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
คุณแม่ไปไส คุณแม่คือบ่มานำ
แม่ว่าอยู่บ้านถ่า
โอ้ อยู่บ้านถ่าเนาะ เบิ่งความสำเร็จเนาะ เบิ่งว่าสิจังได้เห็ดเผิ่งไปแกงมื้อนี้สิเชิญจังได๋น้อยเนาะ มีถุงที่อดที่เตรียมไว้ถ่าอัดสโหนไว้ถ่าอัดเชื้อไว้ถ่ากับแฟนๆ นะครับ
ครับ ครับ
ที่สนใจนะครับคุณพ่อ
โอ้
นี่เป็นดินนะครับ ดินที่ได้จากมาแหล่งที่มันเกิดเห็ดตับเต่านะครับ
ครับ ครับ
ครับ ไป มาทางนี้ครับ เชิญครับ อันนี้เป็นสโหนที่ รอถ่าแฟนๆนะครับเอาเปิดในทางที่เปิดออกให้เพื่อนเห็นทั้งทั่วโลกนะครับ
สนใจติ
ผู้ใดสนใจนะครับต้นละ30 บาทนะครับเขาอัดเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อัดเชื้อแล้ว
พร้อม อัดเชื้อไว้แล้วพร้อมจะไปหดน้ำนะครับนี่นะครับเนื้อไปถาแฟนๆทาง YouTube นะครับ
นั่นๆๆ
ผู้ใดมาซ่าต้องรอคิวนะครับเพราะว่าคิวยาวเหลือเกินนะครับ พิกัดของเฮานะครับอยู่บ้านป่าปัดตำบลย่างทาแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเบิ่งเอาครับบรรยากาศของสวนป่าสวนเห็ดเผิ่งของพอเผิ่งนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่แมนเมิดครับแมนเมิดครับคุณพ่อครับแมนเมิด
โอ้
นี่ครับเตรียมไปเลยนะครับผู้ใดสนใจนะครับ ที่ติดตาม YouTube ของพอเผิ่งนะครับ มาเบิ่งเอาต้นไม้มื้อนี้
สนใจ
เอาเชื้อลงหมดแล้วนะครับ
ครับครับ
เอาคุณพ่อครับเชิญไปทางขามสะพานไปอีกคนละฝากนะครับ
ครับ
สะพานเตรียมไว้ท่าครับแฟนๆนะครับพี่น้องนะครับที่ได้ติดตามนะครับเบิ่งความสำเร็จของพอเผิ่งนะครับมาจากหลายหม่องนะครับเมื่อต้นสัปดาห์นะครับ มาจากอำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ คุณพ่อนะครับหากท่านได้ติดตามYouTube อยู่พอเผิ่งขึ้นฮอดอยู่เด้อคุณพ่อเด้อนะครับเอาเชื้อไปลงครับเชิญไปทางพี่นะครับ นี่คือต้นสโหนนะครับ ช่วงนี้ต้นสโหนที่ลงเชื้อแล้วนะครับป้าแรกนะครับ ไปครับเชิญไปข้างในเลยครับ เชิญไปข้างในนะครับด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นสโหนที่ลงในช่วงเขาพรรษานะครับ การเจริญเติบโตเร็วมากนะครับ
ครับครับ
สโหนอัดเชื้อแล้วครับคุณพ่อครับพ่อรามสงสัยหยังให้ถามเลยนะครับเพราะว่าเขาออกทั้ง YouTube ผ่านไปทั่วโลกนะครับผ่านไป
ปล่อยให้ขึ้นใหญ่ไปตาม
ขึ้นใหญ่แล้วแต่สิใหญ่นะครับบ่น่าจะเกิน2-3 เมตรนะครับ
โอ้แล้วแต่เพิ่นสิใหญ่
แล้วแต่ใหญ่ครับใหญ่แล้วเพิ่นก็สิให้เห็ดตับเต่าเฮานะครับ
ครับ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 
ทุกพื้นที่ผมจะให้ใช้เป็นประโยชน์ทุกตารางนิ้วนะครับ เพราะว่าเฮา
โอ้ครับ
เฮาต้องใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ
แม่นยังคือเป็น
ทางใต้นะคือผักอีโจกนะครับ
ตัวกับปลาติ
ปลานะครับปลาแม่น้ำก็เชิญเอาจัดมาไว้นี่หมดนะครับ ด้านในเป็นปลาแช่นะครับปลาแช่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ แล้วก็สลับไปด้วยต้นสโหนนะครับ หลายนะครับอยู่ด้านในนะครับ
โอ้
เนื่องจากนี่นะครับพ่อนี่ผักอีโจกนี่จะเอาเป็นอาหารของเห็ดตับเต่าในช่วงฤดูแล้งนะครับเขาจะดึงขึ้นใส่ต้นไม้เลยนะครับ
ห้วย
ครับเขาวางแผนระยะยาวนะครับ
ปะโตปะโต
ครับเบิ่งเอาครับปลูกช่วงเข้าพรรษานะครับความสูงรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ออกดอกแล้วนะครับเข้าพรรษามาประมาณเดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่งสูงมากนะครับ การเจริญเติบโตเร็วมากเลยนะครับ
ไปมองมันออกแล้ว
ครับต้นนาครับคุณพ่อครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ พออย่าห้องแห้งเด้อ
โอ้ย
ครับให้เบิ้งแบบอยู่ท่าปกตินะครับ <laughs> พ่อเปิงนะครับ โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ นะครับ คุณพ่อประธานสภา
ครับครับ
นะครับ ของอบตย่างทาแจ้งนะครับพออยู่ใกล้กันนะครับ คือกับเสมือนอยู่ไกลกัน เป็นหยังวะติครับ เพราะว่าเฮา บ้านเฮาบ่ได้เบิ่งยูทูบของ ผอ.เผิ่งนะครับ บัดนี้ก็ฝากกับท่านประธานสภาว่าให้ติดตามเบิ่งว่าความก้าวหน้าบ่อยู่ไกลเฮานะครับ พี่น้องอาจจะเอาไปปลูกไว้ในบ้านนะครับ หรือที่ของเฮาอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นป่าที่ผมเอาออกมาไว้อีกทีหนึ่งแล้วพ่อ เอาหันหน้ามาแล้วอีกกันนะพ่อ พ่อรามครับ ยกโป้กันครับ เยี่ยมกัน เยี่ยม เยี่ยมกัน เยี่ยมกัน ยกโป้ เออ ตีมัน ตี ตีมันพี่ ยกโป้เยี่ยมก่อน เยี่ยมครับ นี่เยี่ยม เยี่ยมครับ ครับ มาสิเจิญครับ เดี๋ยวพ่อครับ ผมขออนุญาตย่างก่อนครับ
ครับ
นี่คือป่าสโหนนะครับ
ครับ ครับ
ป่าสโหนสูง 3 เมตรนะครับเด้อนี่ บาดนี้มาเบิ่งป่าแรกครับ บาดนี้เฮาสิได้เห็นป่าแรก ป่าแรกครับ รอถ้าปีหน้าครับ ปีนี้ปีหน้านะครับเด้อ ปีหน้า นี่ครับ ป่าน้อยนะครับ ปีหน้า อันนี้เป็นต้นแคพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ
ครับ
ครับ มาเชิญพ่อ เชิญมาครับ นี่คือระบบน้ำนะครับ ที่พ่อเผิ่งจัดไว้นะครับ ว่าเฮาบ่ต้องไปหดยากครับ เปิดสวิตช์เทียเดียว จวดไปเลยนะครับ จวดไปเลย
ไปเลย
ครับ ใส่ได้น้ำ 2 นิ้วนะครับนี่
โอ้
ครับ อันอยู่ข้างในก็เป็นบ่อปลาครับ พ่อครับ เชิญทางพี่ครับ หม่องปลาเห็ดเผิ่งออกนะครับ นี่คือเฮาจัดระบบน้ำให้อย่างตามช่องทุกช่องนะครับ เฮาว่าเปิดเทียเดียวเฮาจวดไปเลยนะครับ มาครับ นี่ปลานะครับ มาเชิญพ่อมา เชิญมาทางพี่ ห้ามฮ้องแฮงนะครับ เพราะเห็ดเผิ่งผมเนี่ยเป็นเห็ดเผิ่งวัยรุ่นนะครับ
มีงูติครับ
ว้า ยันตกใจนะครับ เอาเบิ่งเด้อพ่อเด้อ เบิ่งใกล้ๆนะครับ เบิ่งแบบพิจารณา อันนี้บ่แม่นขี้ควายเด้อครับนี่ นี่คือเห็ดตับเต่าเด้อพ่อเด้อ เด้อ เห็นบ่ <laughs> นี่ไหมครับ ดำๆนี่ไหมครับผม เห็นหรือยังครับพี่น้องครับ นี่คือเห็ดเผิ่ง
โอ้ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
เออ นี่เห็ดเผิ่งแล้วนะ โอ้ พ่อเด้อ นี่ นี่กะอีกแม่นนะครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ เห็น เห็น เห็น
ครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ
โอ้
แม่นได้พ่อครับ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
พ่อบายเบิ่งให้ได้เด้อ คันว่าบ่แม่นนี่หลี บายเบิ่งครับ ให้บายดู
แม่นบ่ บ่อนหม้อหนึ่งเตีย
เออ เออ บายเบิ่งครับ บายเบิ่ง
แม่นแท้
พี่น้องแฟนๆทางยูทูบนะครับ
ของแท้ ของแท้
ผู้ใดสนใจนะครับ ว่าการปลูกเห็ดเผิ่งนี่ได้ผลจริงบ่ครับ เบิ่งเอานะครับ พี่น้องเบิ่งเอา
โอ้
นั่งจ้อก้อแจ้แจ้อยู่หั่น แม่นหมดนะครับ อยู่ใต้ก็แม่นนะครับเด้อ
โอ้ เข้าไปใกล้
ครับ บ่ได้ ครับ พอจะเหยียบแฮงเลยเด้อ ไม่ได้ถึงเห็ดเผิ่งผม
<laughs>
เอาครับ นี่คือ
ครับ
ของจริงนะครับ
ของจริงของแท้เลย
ปลูกมา 13 เดือนนะครับ
13 เดือนแล้ว
13 เดือน คือออก เริ่มออกตั้งแต่เดือนพฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหาครับ ฮอดเดือนนี้
โอ้
เดือนกันยานะครับ นี่เดือนที่ 5
ต้นนี้นี่ก็ 13 เดือน
13 เดือนนะครับ ต้นนี้เฮาเอาต้นไม้มานะครับ เฮาก็มาหว่าน หว่านแล้วมาเอาใส่ถุงแล้วครับ เอาเชื้อลงครับ เอามาปลูกครับ นี่คือผลผลิตที่เฮา คือวิธีการที่เฮา
ครับ
เฮาเฮ็ดแบบใหม่นะครับโดยที่บ่ต้องไปเอาปลูกต้นไม้แล้วจั่งค่อยไปราดทีหลัง
ครับ
มันเปลือง
โอ้
ครับ มันเปลืองน้ำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ มันเปลืองน้ำ เอาโพสให้พี่น้องเห็นอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่นเห็ดเผิ่งบ่ครับ แม่นเห็ดเผิ่งบ่
โอ้
เออ ของแท้ ของแท้นะครับเนาะ นี่ที่ว่าต้นใต้นี่นะครับ อยู่นี่แม่นนี่นะครับ นี่กอนี่ออก อยู่นี่ประมาณ ประมาณ นับเบิ่งดู นับเบิ่งดูเตี้ย อยู่นี่เห็ดน้อยๆ ดอกน้อยๆ ก็จอยแก่อยู่นี่กำลังขึ้นเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้ นั่นเอา
ครับ น้อยๆ กำลังเริ่มขึ้น เห็นไหม
เกือบ 20 คนละ
เกือบ 20 นะครับเนาะ เกือบ 20 นะครับ เป็นแฟนนะครับ ผู้ใดคือว่าอยากมาเยี่ยม ผอ.เผิ่งนะครับ ในช่วงนี้ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ พ่อมีสิทธิ์นะครับ ในการที่ได้ออก YouTube นะครับ ออก YouTube เนาะพ่อเนาะ เอ้า พ่อรับ
ครับ
เอ้า โป้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> พ่อรามครับ มาครับ เชิญครับ คุณพ่อนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกอยู่นี่ประมาณสองงานนะครับ
ครับ
สองงานนะครับ มีต้นกล้วยน้อยแกมนะครับ เพื่อ
ไอ้ต้นกล้วยน้อย
นี่ครับ ต้นกล้วยน้อยครับคุณพ่อครับ
อ๋อ
ต้นนี้นะครับ เป็นต้น เป็นยาบำรุงหัวใจนะครับ เห็ดเผิ่งมันมักสิออกอยู่ต้นไทรนี่ ต้นนี้นะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวนะครับ หลายก็
ได้ใส่จังต้นจังสิไหม
ต้นกล้วยน้อยก็ไปหาเอาอยู่รอบฟังซี่นะครับ
<laughs>
ต้นกล้วยน้อยนะครับ ครับ ต้นกล้วยน้อยครับ นี่ครับ ต้นนะครับ ต้นกล้วยน้อยนะครับ
โอ้
ถ้าหากเข้าไปอยู่วนอุทยานโกสัมพีนะครับ บุงลิง มันสิเป็นต้น เป็นต้น เป็นอยู่รอบขอบทาง นี่แหละครับ <laughs> ต้นกล้วยน้อย มาบ่ครับ มาบ่อีกบาดนี่ครับ
ต้นกระเบาสิครับ
บ่ มันเขาต้นกล้วยน้อย ต้นน้อยๆ ดอกหอมๆ คือดอกกระดังงานะครับ มาครับ บ่ มา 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 เฮาปลูกระยะยาวไว้นะครับ เพื่อหยังสิครับ เพื่อต้นสโหนเฮาตายนะครับ เฮาก็สิได้ต้นไม้นะครับ เข้ามาทดแทนนะครับ ต้นนี้ก็สิเกิดความยั่งยืนต่อไป เฮาวางแผนแบบระยะยาวจักหน่อยหนึ่งนะครับ มาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็เรียนให้ทั้งแฟนๆ ทั้ง YouTube นะครับ ได้ทราบนะครับว่าเห็ดเผิ่งของ ผอ.เผิ่งนี่ออกตลอดนะครับ บ่ได้ออกฮอด 100 กิโลคือเพิ่นดอก
ครับ
แต่ว่าออกมาเรื่อยๆ ออกทุกกอนะครับ เริ่มมาได้ 4-5 เดือนนี่นะครับเด้อ 5 เดือนนี่ครับ มาเบิ่งกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้ กลุ่มอนุบาลนะครับ ผมบ่อยากให้ย่างแฮงนะครับเด้อ คันเหยียบมันคันเหยียบทีนุ่มๆ แม่นๆ ของเพิ่นแท้ นี่ครับ กลุ่มนี้นับแล้วบ่ถ้วนนะครับ นี่ กลุ่มนี้ยาวเลยครับพ่อนี่ เห็นบ่ครับ ครับ เห็นไปครับ เห็นหรือยังครับ นี่มือบังจักหน้อยครับ บังหน่อย ด้านในก็มีนะครับ ด้านในก็มี อยู่นี่ก็มีนะครับ กากซากเลยครับนี่
ครับ
โอเคนะครับ อยู่นี่ก็มี พอให้ได้เห็นนะครับ พอให้ได้เบิ่งนะครับ
โอ้ย
บ่ได้ขาดช่วงนะครับ
โทษ โทษ โทษ
พอสงสัยให้พอถามเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมก็สินำข้อมูลนี่นะครับ ผ่านทาง YouTube ให้กับแฟนๆ นะครับ อีกป่าอื่น อีกช่องอื่น ผมบ่ทันได้ไปเบิ่งเด้อ พอเฮาเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ มาทางพี่บาดนี่ มาทางพี่ มาทางพี่นะครับ อันนี้ก็เป็นป่ากล้วยนะครับ สลับกับต้นสโหนนะครับ เพราะว่าผมต้องการความยั่งยืน ผมอัดต้น
โอ้ ครับ
ต้นกระโดนนะครับ ต้นทม ทมนานะครับนี่ บ่แม่นกระท่อมนะครับนี่ ต้นทมบ้านเฮาเด้นี่
ครับ ครับ
นี่ต้นทมบ้านเฮานะครับ
ครับ ครับ
ต้นทมนี่ก็เป็นต้นหนึ่งนะครับ มาอีกนะครับ ท่านคุณพ่อครับ อยากจะนำเสนอให้แฟนๆ นะครับ ได้ผู้ที่สนใจนะครับ นี่คือต้นฝายน้ำนะครับ
ครับ
เบิ่งเอาต้นฝายน้ำนะครับ
โอ้
นี่คือต้นฝายน้ำนะครับ
ต้นฝายน้ำ
เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มันออกคู่กับต้นสโหน ครับ อันนี้เป็นต้นทมนะทมน้อยนะครับ
ครับ
มีน้ำไห้น้ำหน้าเก็บไปเลยเด้อครับเด้อ
โอ้แม่นแล้ว
เก็บไปเลยครับเอาใส่ถุงไปนะครับเราก็มาเอาเชื้อน้ำพอเผิ่งไปใส่
โอ
นะครับ
้
นี่ต้นกล้วยร้อยเฮือนครับพ่อครับ
ครับครับครับ
ผมจะว่างพื้นที่ให้เต็มหมดนะครับมาผมอยาก ให้พ่อประธานสภานะครับทางอบต.ย่างท่าแจ้ง ได้มาเห็นเป็นของจริงนะครับอยู่นี่ผมอัดลงเต็มที่นะครับ นี่ครับคุณพ่อครับ
ครับ
เป็นปลานะครับปลานี่เขาเอา ใบใหม่มาจากพุ่นละทั้งบ้านโคกหมองทำงานบ่ละครับมาใส่
ครับ เออ
เพื่อให้เกิดมีกับต้นกล้วยน้อยเฮือนครับผมจะวางเป็นระยะระยะ
อืมกล้วยน้อย ป๊าด
นะครับ ทั้งหมดนะครับ
มีไปทั่วเลยตัวนี้กล้วยไม้ก็ได้
ทั้งหมดครับเนื้อที่3 ไร่นะครับคนออกไว้อยู่นี่นะครับ
เออ
ก็ดีพ่อได้
เออ
ซื้อปลาทูอยู่
<laughs>
<laughs> ก็สั่งทีเนาะ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้าออกหมดอยู่นี่
ครับ
ปลาทูอยู่ใสนะครับก็สิพ่อได้ซื้ออยู่ดอกที่นะครับ
เออ ครับ นี่คุณแล้ว
ทะเลจี <laughs> เอาเพื่อนว่าครับไปทางพี่บาทนี่ครับมันสมกับพอเผิงอีหลีเด้นะครับพอมาทางพี่มา
โอ้
ผมอยากให้มาเบิ่งว่าครับ
หัวใจเต็มเกินร้อยอีหลีตัวนี้
เอาเกินร้อยครับคนนั้นไม่ขันหัวใจบ่เกินร้อยนี่เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ มาเบิ่งนะครับพอเผิงเสียวห้างเผิงให้เบิ่งนะครับว่า สมกับซื้ออีหลีนะครับห้างมิมครับห้างมิมบ่แม่นห้างเผิง ครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เคารพรักครับ
ใส่
เพิ่นก็มาอยู่อาศัยน้ำให้สุกๆมันๆเด้อรางวัลที่หนึ่งจะไปใส่ให้แม่นของเฮา <laughs> เพื่อนครับว่าพี่น้องครับเอา
เออ
อยู่ทางไหนล่ะนี่อยู่ทางสูงเห็นบ่นอกกล้องไงเนาะ
ดอกแค่
เพิงครับนั่นพี่มิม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 
โอ้ยใส่โอ้เนี่ย โอ
ครั้บเห็นไปครับคุณพ่อ
ข้างบนแม่นเพิงแม่นมิ่มแม่นเพิงเนาะ
ครับห้างใหญ่ครับผมห้างใหญ่นะครับคุณพ่อ
โทษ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 
ผมมันกล้องยกไก่นะครับกล้องยกไก่ว่าอยากโพสให้ทั้งพี่น้องแฟนๆนะครับบ่ได้ทำลายเจ้าเด้อ
เออ ครับ
เจ้าอย่าบินลงมาเด้อ
<laughs>
นั่นพุ่นครับพุ่นดำปื้อปื้อเยอะครับพี่น้อง
โอ้ ครับ
<laughs> ว่าได้ทำลายเด้อพ่อเด้ออย่าบินลงมาครับบ่ค่อยถือกันปานใดนะครับ
ข้างบนมีเพิงข้างใต้มีน้ำ
เพิ่นมีเพิงนะครับ
พื้นดินมีเห็ด
ครับเอา
โอ้
คุณพ่อนะครับเอาปลาเข้าไปทั้งพี่บ้านนี่เอามาพดสองคนนี่มานี่ก่อนนะครับ
ไปทางคุณบ่
บ่เขาได้กลับหลังไปทางก็ไปจุดเช็คอินนะครั้บอยากให้พ่อหลามแสงตันชัยนะครับมองภาพ
โอ
ของการปลูกเห็ดตับเต่านะครับ ของพ่อเผิงนะครับ นี่เป็นตำบลนางท่าแจ้งครับท่านแรกนะครับ ที่มาออกคลิปที่22ได้พอนี่
ครับ
ออกไป22คลิปเลยดิ
ครับโอ้
พอบ้านเฮาบ่ท่านได้เห็นนะครับบ่ได้เห็นของจริงนะครับ
ครับครับ
ไปเลยครับบ้านนี้ไปทางพุ่นนะครับ
อันดอกแค่นี่
สิพาไปเบิ่งอีป่า
ดอกแค่นี่เก็บย่ำใดย่ำใดออก
ดอกแค่นี่พอจะลงเชื้อเห็ดแล้วบ่ออกดอกครับ
โอ้
สงสัยเพิ่นได้รับเชื้อเห็ดเผิงไว้เพิ่นได้โผล่มาเมื่อใดบ่ฮู้นะครับ
โอ้
ช่วงที่ปลูกใหม่ๆนะครับ ขาวอากลาก
มันออกดอกเลย
ครับ ขาวอากลากไอ้พ่อไอ้แม่เอ้ยได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องนะครับเก็บไปให้ลูกน้องกินเสย
ครับ
แต่ว่าพอจะลงเชื้อเห็ดแล้วมิดอิ่มซิม บ่เกิดเลยนะครับบ่มีดอกขึ้นมาเลย สูงยาวนะครับ ถ้าเหลียวเบิ่งไกลๆว่ามันภูเขา ครับเฮาเบิ่งจากไกลๆเพราะมันเป็นป่า เพราะว่าการสร้างป่านี่เฮาต้องเลียนแบบธรรมชาตินะครับ
ครับครับ
ธรรมชาติเฮาไปเก็บเห็ดอยู่ป่าเป็นแบบใดเฮาพยายามจะเอาธรรมชาตินี่เป็น
ป่าไม้ทางถ้ำทาง
ครับ เฮาก็อยากเฮ็ดให้มันเลียนธรรมชาติเห็ดมันนี่ก็ออกมาเองนะครับ
ครับครับ
เนื่องจากว่าเห็ดเฮานี่หยุดพักไปนิดหนึ่งนะครับ ช่วง2 สัปดาห์นะครับ
อันขวดนี้เชื้อเห็ดบ่คือจังได๋ว่า
ขวดนี้เป็นขวดน้ำเชื้อนะครับ คือเม็ดข้าวฟางนะครับ ผมอัดเชื้อลงแล้ว ผมบ่มีเวลาในการขวม ผมก็เลยเทลงขวมใหม่เลยนะครับบ่มีเวลาเทครับ
ไอการดูแลอย่างไรครับคือไปทำงานอยู่
โอ้ตั้งเช้าตื่นขึ้นมาแต่เช้าครับต้องรดน้ำนะครับคุณพ่อ รดน้ำประมาณ20 นาทีให้เปียกเฮาก็ปิดไว้ครับ
เปิดเทีเดียวครับ
เปิดเทียเดียวครับ เปิดสวิตช์นะครับเฮามีว่าวเป็นจุดๆนะครับเฮาว่าวเป็นสามเป็นพักเป็นพัก
ว่าตามที่เนี่ย
ว่าวตามนี้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วได้น้ำใหม่นะครับ ก็เลยสะดุดไปก่อนนะครับ ก็หาซื้อได้น้ำมาใหม่ครับมาเริ่มต้นใหม่เพิ่งเกิดขึ้นมาต่อเนื่องนี่ได้พ่อ
ครับครับ
ครับพอไปทั้งพุ่นครับไปจุดเช็คอินนะครับ ของปลาไงนะครับเดี๋ยวเบิ่งท่าทางพี่ดำปื้อๆอยู่บ่แม่นเต่าเด้อครับเห็นเด้อบ่แม่นเต่าเด้อครับเด้อเห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้าย่านางพุ่นนะครับคือเลยอยู่ <laughs> ไปครับ ครับพ่อครับไปทางเลี้ยวซ้ายไปทางขอนแก่นนะครับเด้อนี่คือต้นฝายน้ำนะครับเด้อพี่น้องทางแฟนๆ YouTube นะครับใครบ่เคยเห็นนะครับ นี่คือต้นฝายน้ำต้นหนึ่งที่มันให้เกิด เห็ดตับเต่า
ได้ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว
อันหาเอาตัวน้ำรอให้รอหน้านะครับ ไปครับคุณพ่อครับไปทางพี่ครับย่างเข้าไปเลยเจ๊ย่างเข้าไปพี่ช่างเตี๋ยช่างดวงเด่นศรีสุระ สุดยอดของนายช่างนะครับสอบเป็นเบิดสุแนวนะครับ เก่งแมคโครรถเกี่ยวสุกรูปแบบนะครับ ไปเรียนมาแตาใสผู้สั่งตีก็ได้ครับพ่อครับมานั่งพี่ครับ อันนี้เป็นแปลงล่าสุดนะครับ ที่ผมได้เอามาปลูกช่วงเขาพรรษานะครับ ผมอยากไปเช็คอินแปลงสุดท้ายนะครับ ว่าอยากเห็นความก้าวหน้านะครับของเห็ดตับเต่านะครับ ซึ่งพื้นที่3 ไร่เนี่ยผมจัดให้หนักเลยครับ จัดเต็มเลยบ่จงแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ
โอ้
ครับนี่ครับป้านี่นะครับเอาไปจุดหันหน้ามาทางพี่เด้อไปฮอดพุ่นหันหน้ามาทางพี่เขาสิโพสต์ไปด้านหลังนะครับดีฝากท่านประธานสภาเพิ่นเอกฝากขอคิดไว้ครับแฟนๆทาง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ ครับนี่ครับนี่ครับเอาพอยืนตรงนี้แหละครับเขายืนนี่ดีกว่าครับยืนนี่ครับยืนนี่ครับ อันนี้เป็นปลาที่ผมลงในช่วงเขาพรรษานะครับ มันจะเริ่มเติบโตเร็วมากนะครับ
ครับ
อยู่ข้างหนองนะครับเด้ออย่าโพดให้พี่น้องได้เห็นนะครับ สวยมากนะครับ นี่ปลาที่เห็ดเฮาออกนะครับ นี่ปลานะครับ คุณพ่อมาเออยืนนี่เออนี่สวยมากเลยครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ อยากให้ท่านคุณพ่ออร่ามครับ นายช่างดวงเด่นศรีสุระนะครับ พี่น้องชาวบ้านโนนเมือง ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ได้เบิ่งจาก YouTube ได้เบิ่งจาก Facebook ของ สบต. มื้อเช้านี่ ว่ามันเป็นความจริงบ่นะครับ เล่าเลย มาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วเป็นไงครับคุณพ่อครับ
โอ้ รู้สึกว่า
อ่อนซ้อนบ่
เกินคาดเลย
เกินคาดนะครับ บ่เคยคิดเลยเนาะครับ
บ่เคย บ่คิดว่าสิปานนี้ไหม
ครับ
ผมว่าแม่น
ว่ามันเฮ็ดเล่นๆ
เฮ็ดมาแต่ป่าแต่ดงครับ
บ่ครับ
เออ บ่ได้แท้เป็น
มันอยู่นี่ครับ
เองทำเอง
คือของจริงนะครับคุณพ่อครับ วัตถุดิบบ้านเฮาค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะพี่น้องอยู่หนองเบญเครือ
ครับ
อยู่เลาะตำบลแพงแน่ ดินที่ดีๆ นะครับ เฮาสโหนลงไป เอาเชื้อลงไปนะครับ
ครับ
เชื้อจะเดิน 6 เดือนถึง 3 ปี
ครับ
ออกในช่วงนั้นละ บ่ออกก็ต้องไปออกในช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็จะฝากกับพี่น้องนะครับ แฟนๆ ทาง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ ว่าพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องที่สามารถจะมีที่ได้ก็ให้ลองมาปลูกเบิ่งนะครับ
ครับ
สำเร็จแล้วครับ พอบ่ไปได้ตั๋วกันนะครับอีหลี
ครับ ครับของแท้
นะครับ
ของแท้ครับ
เอ้า พ่ออร่ามสิฝากอิหยังไว้กับแฟนๆ ทาง YouTube เนี่ย ฝากเลยครับ เอ้า ฝากไปทาง สบต. ต่าง
ๆ ก็ขอฝากกับพี่น้องทุกหัวทุกท่านละครับ
ครับ ทุกท่านเนาะ
ที่ได้เห็นได้เบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ ที่แรกผมก็ว่า
ว่ามันตั๋ว
ว่าแม่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดมาแต่ป่าแต่นั่นทางไหน
ครับผม
ผมก็ว่าบ่ไกลบ้านปานใด ก็เลยมาเบิ่งเลยด้วยตาเอง
ครับ
แดดล่มๆ ตกเลยว่าไปเบิ่งกันนะ พอดีก็ ผอ. สิเลิกงาน
ครับผม
ผมก็เลยมาเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจ
ประทับใจเนาะพ่อเนาะ
ประทับใจอีหลี
คือว่ามื้อนี้อย่าฟ้าวไปแกงต่อหาพี่น้องมา มื้ออื่นสิบ่ได้ย่านบ่ย่านทายย่านบ่มีแนวเห็นครับ
โอ้ ครับ ครับ
เนาะ มื้อรุ่นยังค่อยเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าออกซุ่มน้อยๆ ออกเป็นหยุมเลยหม่องพุ่น
ครับ
ครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่ออร่าม แสงสันชัยนะครับ ซึ่งเป็นประธานสภา ครับ ยกโป้เตี้ย เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลยางท่าแจ้งนะครับ เพิ่นให้เกียรติมาเยี่ยม ผอ.เผิ่งนะครับ มาเบิ่งความสำเร็จของลูกของหลานนะครับ เอาไปเผยแผ่นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ <laughs> กด Subscribe กดติดตามนะครับ
ครับ ครับ
YouTube ของ ผอ.เผิ่งนะครับ มื้อนี้ก็เฮาใช้เวลามาพอสมควรนะครับ ต้องจากลาแฟน YouTube ไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนี้นะครับ ต้องจากลาแฟนๆ YouTube นะครับ
ครับ ครับ
ครับ ทางตีครับ
ครับ ครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ